สวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ <coughs> วันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูลูกนกเขาใหญ่นะครับผมซึ่งชุดนี้เป็นชุดที่ผมพัฒนามาเป็นชุดที่ 4 แล้วนะครับชุดที่ 5 แล้วนะครับ เพราะว่าอยู่กับผม 3 ชุด นะฮะ ตัวที่ครูอยู่นี้เป็นชุดแรกนะครับ เป็นคารมจังหวะป่านะครับ สามารถเล่นพะเนียดได้ แล้วก็เล่นดินได้ แต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้สำหรับท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหานกเขาใหญ่ เรียกได้ว่ามีคารมนะครับ ผมเสียงกลางไปใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นจังหวะป่านะครับ ผมเป็นลูก ผสมนะครับ เป็นลูก พ่อลูกผสมสายต่อดินนะครับ แต่ว่าแม่เป็นแม่ป่านะครับ แม่ป่าคูอ่างนะครับ ก็ลูกออกมาก็ มีติดอ่างบ้างนิดนึงนะครับ ก็คำหนึ่งสองคำหรือว่าเป็นบางชุดอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ รูปลักษณ์หน้าตานะฮะตอนนี้ก็ขนคอขนอะไรกำลังขึ้นแล้วนะครับ ก็กินอาหารเก่งมากๆแล้วนะครับ นี่ก็เป็นตัวพี่นะครับนี่ ชุดพี่ชุดแรกผมยังเก็บไว้อยู่นะครับ ผมก็ฝึกต่อดินฝึก เข้าพะเนียดบ้างต่อดินบ้างอะไรอย่างนี้นะครับนี่คือชุดพี่นะครับ ตัวแรกเลยที่ผมพัฒนาไว้ทีนี้ผมก็เลยพอแล้วผมมีอยู่4ชุดละ ทีนี้ผมก็เลยอยากจะแบ่งปันนะครับ ผมสำหรับท่านใดที่อยากได้นกเขาใหญ่ที่เรียกได้ว่ามีคารมเป็นจังหวะป่า มีคารมป่านะครับ แล้วก็มีอ่างด้วยนะครับ มีอ่างแต่ว่าก็ไม่ได้ทุกคำนะครับ อาจจะมีเป็นบางคำสองคำอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูรูปลักษณ์หน้าตากันเลยนะครับ ทุกคน อ่ะนี่นะครับ ทุกคนก็ อยู่ในกรงใบนี้นะครับ ลูกนกก็สร้อยคอขึ้นเยอะแล้วนะครับ ผม ก็จำไม่ได้แล้วว่ากี่เดือนประมาณน่าจะได้สัก2 เดือนกว่าๆแล้วล่ะครับ 2-3 เดือนแล้วล่ะฮะ 2-3 เดือนแล้วล่ะเดี๋ยวผมเอาลงมาให้ดูลวดลายกันชัดๆนะครับ นี่นะครับ ลูกนกค่อนข้างนิ่งนะครับ ก็ไม่ตกใจกล้องด้วย นี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปตั้งดูกันข้างล่างดีกว่านะครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เอามา ดูลวดลายกันข้างล่างแล้วนะครับ นี่นะฮะลูกนกชุดนี้ก็ เป็นชุดสุดท้ายที่ผม ได้เพาะพันธุ์นะครับ ผมแล้วหลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนแม่แล้วครับ ผมก็ไปใส่ แม่สายต่อดินอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้แม่ป่าผมก็พักไว้ก่อนนะครับสำหรับแม่ป่า คือผมได้หลายชุดละ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะครับสำหรับถ้าใครชื่นชอบนะครับ คือนกนิ่งนะฮะเป็นลูกนกซึ่งกินอาหารเองเก่งแล้วนี่คู่หนึ่งนะครับ ก็จะมีตัวผู้ตัวเมียคาดว่าอย่างนั้นนะครับผม แล้วก็ตัวหนึ่งก็ขึ้นแล้วนะครับ ก็คูใส่เพื่อนแล้วนะครับ ก็ขันใส่เพื่อนแล้วนะฮะ และก็ ขันแล้วนะครับ เริ่มสู้นกแล้วนะฮะเริ่มไล่จิกเพื่อนแล้วนะครับ ส่วนคารมนะครับก็เหมือนจะเป็นเหมือนพี่เขานะครับตัวนี้พี่เขา นะฮะพี่เขาก็จะเป็นจังหวะป่านะครับ เป็นจังหวะป่าเลยช้าๆจังหวะป่าแต่มีคารมนะครับ พวกนี้ก็จะฝึกพะเนียดได้นะฮะ สบายมากๆเลยนะครับสำหรับพะเนียด แล้วก็ส่วนนก ส่วนต่อดินก็ต้องฝึกฝนฝึกซ้อมนะครับ ก็ ทำให้เขาเคยชินนู่นแหละครับผมถึงจะ เรียกได้ว่า เป็นนกต่อได้นะครับทุกอย่างมันก็ต้องรอประสบการณ์นะครับ รอประสบการณ์การรอสถานการณ์นะครับ จะได้เก่งนะฮะก็ คู่นี้น่าจะมีตัวผู้และตัวเมียนะครับ อ่ะก็ดูลวดลายกันประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ สำหรับ ท่านใดนะครับสำหรับท่านใดที่ อยากได้นะครับก็ โทรมาสอบถามได้นะครับ คู่นี้ผมแบ่ง2ใบเทานะครับหาค่าน้ำมันไปต่อนกก่อนนะฮะ เรื่องคารมรับประกันครับ เป็นจังหวะป่านะฮะ หัวจิตหัวใจดีแน่นอนนะครับ มันตกใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะตอนนี้ ก็มาสั้นๆครับถ้าใครชื่นชอบก็โทรติดต่อมาดังเบอร์ด้านล่างได้นะครับ ส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ คู่นี้ 2,000 บาทยังไม่รวมส่งนะครับ ก็ค่าส่งก็ตามระยะทางใกล้ไกล อ่ะก็ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ